รุ่นนี้นะครับพี่น้องก็
แต่ท่านดูสัตว์ไหว
เป็นรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับส่วนสูงไม่เกิน140 เซนติเมตรนะครับผมพี่น้อง
ท่าน ธวัชชัยท่าน หาน้ำกระเจี๊ยบชั้นดีมาให้ดื่ม
นี่นะครับผมควายกำลังเข้าสู่สนามนะครับพี่น้อง
อารมณ์ดีตาเยิ้ม
ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ฮิตฮอตที่สุดนะครับเพราะว่าควายเขาประกวดน่าจะเยอะที่สุดเยอะกว่าทุกรุ่นนะครับรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับผม เบิ่งครับ
ดีมากนะครับที่เรามีข้อพักคอย
นี่นะครับผม
ก็ดีของทาง
เบิ่งครับควายเริ่ม
ชุดประกวดนะครับ
ทยอยเข้าสู่สนามนะครับผม
ก็ดีดูแลของเจ้าหน้าที่ในสนาม
เนี่ย โมโหนะครับ
ช่วย
อาจจะบ่ฮู้ว่าฟาร์มใดคอกใดนะครับผมพันธุกรรมอาจจะบ่ฮู้นะครับผม
ใน ด้วยความร่วมมือ
ควายกำลังเข้าสู่สนามครับพี่น้อง
ผู้เชี่ยวชาญท่านบอกว่านั่ง
ครับ
รวดเร็วเป็นระเบียบ
นี่ บรรยากาศนะครับผมการประกวดน่าจะตัดสินฮอดรอบ10 ตัวแล้วก็หยุดไปนะครับพี่น้อง
ก็สวยงาม แล้วลำดับขั้นตอนดีมากไม่ใช่ว่าไปสุดท้ายมาอยู่เลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้ามาอยู่เลขสอง
น่าจะเอาไปชิงกันนี่ตัวนี้นะครับ
บางลำดับเรียงลำดับไปใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่วันนี้เดินเข้าสนามตามลำดับเลย
ควายพันล้านกับก้าวกะลัดนะครับผม สังกัดอิสระฟาร์มนะครับ
โอ้วันนี้รอบนี้
นี่
ยิ่งมีแต่ตัวสวยๆครับคุณลุง
ครับ
ครับ
รอบที่สามยิ่งสวยนะครับ
นี่ สุดยอดครับผม
ครับผม
โอ้
ตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ก็ เป็นที่น่าหนักใจของกรรมการอยู่นะครับทุกตัวสวยทุกตัวนะครับ
น้องควายพันล้านกับน้องก้าวกะลัดนะครับผมสังกัดอิสระฟาร์มครับ หูจักแกฟาร์มเดียวนะครับผม
คือรอบนี้สวยจริงนะเพราะว่า
นี่ครับผมมาดนะครับผม
อาจจะสมัครหลังๆ
ครับ
โอ
ลังเลใจว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่าเนาะ
้เก้ากะลัด ผมครับพี่น้อง
รอบหน้ายิ่งสวยกว่านี้อีกครับคุณลุงรอบ 30 ตัวสุดท้าย
ครับผม
มาดมีแต่โตงามพี่น้อง
ครับ ที่จะคัดเอาใช่ไหมรอบละ 10 ตัวมานะครับผม
ยังม้วนเบิดนะครับพี่น้องเมืองครับ อันนี้รอบแรกนะครับผม ครับเริ่มเข้าสู่สนามนะครับผม
ทุกสนามนะครับ รุ่นฟันน้ำนม
ว่ายเริ่มเข้าสู่สนามแล้ว
จะมี ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เข้ามาประกวดมากที่สุด
ครับเบิ่งครับเยอะบ่ครับ นี่
เมื่อกี้ท่านอดีตผู้เชี่ยวชาญท่านธวัชบอกว่าพี่น้อง
ครับเยอะมากครับยังม้อนเบิดนะครับพี่น้อง
ก็จะเริ่มเลี้ยงควายถ้าท่านไม่สามารถจับควายที่มีราคาแพงได้
ยังบ่หมดครับยังบ่หมดเบิ่งครับยังไม่หมดนะครับ
ท่านแนะนำให้ ค่อยๆปรับปรุงไปทีละนิด พี่น้องครับเท่าที่ผมดูในท้องนานี่
เดี๋ยวจะเก็บเนี่ยครับบรรยากาศ ทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้นะครับผม
ควายพื้นบ้านของเราส่วนมากก็ประมาณ
นี่นะครับ ควายยังทยอยเข้าสู่สนามนะครับผม
135 ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับถ้าท่านเอาพ่อพันธุ์ ลักษณะดีตัวใหญ่ๆมา ใส่
อีกประมาณปีหน้าครับเจอกัน
จากแม่ 135 ก็อาจจะก้าวไปถึง 145 145 เดี๋ยวนี้มาตรฐานถ้าท่านมีแม่ควาย
น้องอั่งเปาครับผม
145 แล้วท่านเลี้ยงอย่างดี
มีตัวงามพี่น้องเบิ่งครับ
อย่างที่ท่านบอกเมื่อกี้มีลูกเดินตาแล้วก็มีลูกในท้อง
ครับ ลองเอาเขามาเบิ่งครับผู้ใดมีควายงามนะครับผมเนี่ยเขา
ราคา
ร่วมสนุกนะครับเอาพี่เอาน้องนะครับผม
ก็เดี๋ยวนี้ก็แสนปลายๆแล้วนะครับถ้าไม่ 145 นะครับ
ให้พี่น้องให้ชมว่าตัวใดงามนะครับผมครับโอ้ตัวนั้นน่าจะมีลูกแล้วนะครับ
ท่านอาจจะเริ่มต้นจากควายที่ท่านมี
ใหญ่ก็มูละตัวนั้นน่ะ อ้วนก็มูละอายุเยอะก็มูแน่นอน
อยู่ ในมืออยู่แล้ว แล้วก็การเลี้ยงดู
เขารุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์เสย
เมื่อกี้ท่าน นายกสมบัติก็แนะนำว่าท่านมาเปรียบเทียบว่าท่านทำนา
อาจจะเป็นควายยังฟันน้ำนมอยู่แต่ส่วนสูงบ่เกิน 140อ่ะ
กับ ปลูกหญ้า
นะครับอายุดีแน่นอนนะครับ
ท่านอาจจะไม่กล้าเสี่ยงทำทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าเป็นอย่างครับผมพี่น้อง
เริ่มต้นถ้าสมมติว่ามี10ไร่ทำหญ้าสัก2 ไร่ก่อนครับแล้วก็อีก8ไร่ทำนาแต่ถ้าเห็นว่าดีก็
กรรมการเขาก็ตัดสินตาม ความงามครับ ตาม ระเบียบตามกติกาของ
ค่อยเปลี่ยนเป็นนาหญ้าแล้วค่อยมาซื้อข้าวกิน
ทางการประกวดละกันนะครับผม
ครับก็ขอเช็คควายนะครับคุณลุงครับ
คนเขาร่วมสนุกได้เบิดนะครับผมครับ
ได้ครับ
หมายเลข
ยังวันเบิดอ่ะ
167นะครับดาวอัญชันนะครับอยู่ที่ไหนครับ167ยกมือด้วย
นี่
มาแล้ว
นะครับถ้าผมเรียกหมายเลขแล้วนะครับ
มาแล้วอัญชันมาแล้ว
หมายเลข168
กรรมการกำลัง
มาหรือยังครับมาแล้วนะครับ
ทวนนะครับผม
พลอยพลานชัยนะครับ169ไข่มุกนะครับ
มุกสีขาวสวย
170บัวงาม
บัวงามมาแล้ว
หมดครับผมเรียบร้อยมีเผือกเขามาครับ
171ข้าวหอม
ข้าวหอมมาแล้ว
มูนะครับ 2 โตนะครับผมครับ
72 น้ำใส
น้ำใสมาแล้ว
นี่นะครับผมกรรมการกำลังเช็คควายนะครับว่าควายเข้า
73 เพชรกัญญา
เพชรกัญญามา
สนามครบบอนะครับผมครับ
74เพชรมณี
เพชรมณีอยู่ในลำดับแล้ว
ตัวเมียนะครับผมรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ส่วนสูงไม่เกิน 140
75หงหยก
หงหยกครับกับเพชรมณี
เซนติเมตร 40 เซนติเมตรนะครับ 140นะครับผม
76 กะทิ
กะทิสดครับมาแล้ว
เมตร 40 นะครับผมบ่เกิน140เซนนะครับรุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับ
77 ตุน
ตุน
พี่น้อง
ไม่สุกนะฮะ
ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม
มาแล้ว
78 สาวน้อยกัญญา
รอบแรกนะครับผม
สาวน้อยกัญญายกมือแต่เนิ่นเลยขอบคุณมาก
79นางงาม
ผมกะจะทิ้งท้ายไว้
นางงามมาแล้วครับ
80พลอยพันล้าน
กับ
ควายพันล้านครับ
ตอนนี้นะครับพลอยพันล้านนะครับผม
819กรัต
9 กันลัดนะครับสังกัดอิสระฟาร์มครับพี่น้อง
9 กรัตอ้าวมาแล้วครับ
จำได้แค่นี้ครับผมนอกนั้นจำไม่ได้
82 กิ่งเพชร
กิ่งเพชรมาแล้วครับ
โอเคครับพี่น้อง
83กล้วยหอม
เก็บบรรยากาศเอาไว้ซ้ำนี้ครับผม
กล้วยหอมมาแล้วครับเริ่มต้นใหม่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราชมนะครับผมขอกล่าว
84นับดาว
นับดาว
คำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
มาหรือยังครับยกมือด้วยครับ